ว่าผม devtai สอนเขียนโปรแกรมนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนการสร้างหน้าแก้ไขข้อมูลของนิสิตหรือว่านักศึกษานั่นเองนะครับผม โอเคครับ เรามาต่อที่งานของเราเลยนะครับผม โอเคครับผม เราจะไปอยู่ที่ไฟล์ที่ชื่อว่า student dot php นะครับ ก็คือไฟล์นี้นะครับ เลื่อนลงมานะครับ ก่อนอื่นเราจะไปทำปุ่มแก้ไขก่อนนะครับผม พอเรากดคลิกแก้ไขฟอร์มก็จะเด้งขึ้นมานะครับผม โอเคครับผม ตรงนี้นะครับจะเห็นคำว่าเบอร์โทรนะครับ ตรงนี้ให้ทุกคนนะครับก๊อปมาแล้วก็ enter ลงมานะครับ เป็นคำว่าแก้ไขนะครับผม แก้ไขครับผม อ่า ตรงนี้เรากด save ลอง refresh ดูครับ อ่า ตรงนี้แก้ไขมาแล้ว แล้วก็ต่อมาจาก ที ดี นะครับ เราจะมาสร้างปุ่มนะครับผม บรรทัดที่ เจ็ดสิบสาม นะครับ enter ลงมานะครับผม ตรงนี้ ผมประกาศแท็ก ที ดี นะครับผมข้างใน ที ดี นะครับ ผมจะประกาศ button นะครับ ตรงนี้เราจะทำปุ่มขึ้นมานะครับผม button ข้างในนะครับ ข้างในจะเป็นคลาสนะครับ ก็คือของ Bootstrap บี ที เอ็น อ่า ของ Admin แอล ที อี นะครับ บี ที เอ็น บี ที เอ็น ขีดสีนะครับผม อ่า ทำไมมันไม่ขึ้น โอเค เดี๋ยวลองพิมพ์ไปตรงๆเลยนะครับผม อ่ากด save นะครับ แล้วก็ refresh ดู โอเคครับผม สีเหลืองมาแล้วนะครับ แล้วก็ข้างในนะครับ อ่า เป็น บี ที เอ็น ขีด เอ็กซ์ เอส ก็คือจะเป็นปุ่มเล็กนะครับผม อ่า ขออภัยครับ เป็น เอส เอ็ม ครับผม เป็นปุ่มที่มันปุ่มเล็กนะครับ แล้วก็ทำเป็น บี ที เอ็น ขีดไอคอนไว้ด้วยนะครับผม เราจะใส่ไอคอนข้างหน้ามัน โอเคครับผม ลอง refresh ระบบ อ่า จะได้มาเป็นแบบนี้นะครับ โอเคครับ ต่อมานะครับ เราก็จะไปใส่ อ่า ไอคอนให้มันนะครับ ก็คือก่อนที่จะข้างใน button นะครับ เราจะพิมพ์แท็ก span นะครับผม อ่า เว้นวรรคก่อนนะครับผม span นะครับ span นะครับ แล้วก็ข้างใน span นะครับ จะเป็นคลาสนะครับ เป็นคลาสที่เราจะเอามาจากไอคอนที่มาจาก อ่า Font Awesome นะครับ หรือว่าอะไร เราผมจะใช้เป็น far นะครับ อ่า far far ขีด edit นะครับ ตรงนี้สามารถไปหาในอินเทอร์เน็ตได้นะครับ ว่าเราจะใส่ไอคอนอะไรนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมลอง search ในอินเทอร์เน็ตดูนะครับ ผมว่าผม มันจะเป็น อ่า เหมือนไอคอนรูปดินสอนะครับผม อ่าครับ ก็จะประมาณนี้นะครับที่ผมจะใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็กด save นะครับผม แล้วก็ไป refresh หน้าระบบเรานะครับผม อ่า โอเค ไอคอนมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมตรงนี้ แล้วก็ต่อมานะครับ เราจะใส่เป็น อ่า เขาเรียกว่าเป็นของตัวที่เรียกใช้โมเดลลงมานะครับ อาจจะเป็น data toggle นะครับ อันหนึ่ง แล้วก็จะมีอีกอันนึงคือ data target นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวให้ทุกคนนะพิมพ์ตามผมก็ได้นะครับ ช้าๆก็ได้ครับผม ตรงนี้ นี่ครับผม data toggle นะครับ เท่ากับข้างในเป็นโมเดลนะครับ โมเดลนั่นเอง แล้วก็ต่อมานะครับ ก็จะเป็น data target นะครับ data target ก็จะอ่าเรียกใช้ที่เป็น sharp ก่อนนะครับผม ตัวนี้เดี๋ยวเราไปตั้งในฟอร์มทีหลังนะครับ แล้วก็กด save ไปก่อน อ่า ตรงนี้นะครับ ก็คือ สอง ตัวนี้ เดี๋ยวผมซูมให้นะครับ ตรงนี้ โอเค ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้ทุกคนมาสร้างไฟล์นะครับ เป็นอีกไฟล์หนึ่งที่อยู่ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่าโมเดลนะครับ ตัวนี้คืออยู่ในโฟลเดอร์นี้นะครับ แล้วก็จะตั้งชื่อว่า form underscore edit underscore model นะครับ ก็คือฟอร์มในฟอร์มนี้นะครับ เดี๋ยวผมสร้างไฟล์เข้ามาข้างในนี้นะครับ เป็น new file ขึ้นมานะครับ แล้วก็ form นะครับผม underscore edit นะครับ แล้วก็ underscore model dot php นะครับผม โอเค แล้วก็ผมจะเอาโค้ดที่อยู่ในไฟล์ form underscore add model นะครับ copy มาทั้งหมดเลยนะครับผม มาวางไว้ใน form edit นะครับผม แล้วก็กด save นะครับ แล้วก็จะเห็นที่เราได้ทำคอมเมนต์ไว้ด้านบนนะครับ เป็นเพิ่มข้อมูลนะครับ ให้เป็นแก้ไขข้อมูล แก้ไขข้อมูลนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเพิ่มข้อมูลนักศึกษาเป็นแก้ไขข้อมูลนะครับผม โอเคครับผม แล้วก็อีกบรรทัดที่สองนะครับ จะเห็นคำว่า ไอ ดี นะครับ ตัวนี้ ไอ ดี นะครับ ให้ทุกคนนะครับพิมพ์คำว่า edit student นะครับผมเราจะไปเรียกใช้ตัวนี้ขึ้นมาแทนนะครับผม เป็น edit student นะครับ แล้วก็กด save ไป แล้วก็ไปอยู่ที่ไฟล์ student ของเราเหมือนเดิมนะครับจะเห็นก่อนจะถึงปิด ที อาร์ นะครับตรงนี้ก่อนจะถึงปิด ที อาร์ ให้ทุกคน enter ลงมานะครับ บรรทัดที่ เจ็ดสิบห้าอ่า โอเคนะครับผม เดี๋ยวผมจะเปิดแท็ก php นะครับ แล้วก็ปิดแท็ก php ทำการ include นะครับ include ไฟล์เข้ามานะครับ include ตามด้วยวงเล็บนะครับ วงเล็บเปิดปิดข้างในเป็น single quote นะครับ แล้วก็โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า model นะครับผม slash อ่าจะเห็นมา สอง ไฟล์แบบนี้นะครับ ให้ทุกคนเลือกที่ form edit model นะครับ คือไฟล์นี้ แล้วก็กด save ไปนะครับ แล้วก็มาลอง refresh ดู พอเรากดคลิกข้อมูลนะครับ อ่า ข้อมูลก็จะยังไม่เด้งลงมานะครับ เรายังทำไม่เสร็จนะครับ โอเคครับ ต่อมานะครับ อ่า ข้างในที่ผมบอกว่า data target นะครับ ตัวนี้ ให้ทุกคนนะครับ พิมพ์คำว่า edit นะครับผม underscore student นะครับ ที่ผมได้ทำไว้ไฟล์ที่แล้ว อ่า ไฟล์ที่เป็น form edit นะครับ edit student นะครับ ก็คือเราจะเรียกใช้ของตัวที่เป็น id edit student ตัวนี้นะครับ อ่า แล้วก็ เราเรียกใช้อย่างเดียวไม่พอนะครับ เราต้องอ้างอิงถึง อ่า คีย์ที่เป็นของตาราง student ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องหมาย php นะครับ อ่า เปิดแท็ก php แล้วก็ปิดแท็ก php นะครับ ข้างในแท็ก php นะครับ ก็จะมีการประกาศ echo ขึ้นมานะครับ เราเรียกใช้ echo นะครับ echo ข้างใน echo นะครับ ก็เป็นตัวแปร row row มี s ด้วยนะครับ มาจากอ่าที่เราได้ query ไว้นะครับ ข้างในเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ อ่า สี่เหลี่ยมเปิด single quote ก็เป็น student นะครับ ก็คือมาจากอ่า row ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นั่นเอง เดี๋ยวให้ทุกคน copy student ไอ ดี มาได้เลย อ่า ผม copy student ไอ ดี มาไว้นะครับ อ่า ให้ทุกคนนะครับ copy ตรงนี้ไปด้วยนะครับ อ่า copy ไปด้วย ก๊อปมาใช้ในอีกไฟล์หนึ่งที่ชื่อว่าไฟล์ที่ชื่อว่า form edit model อ่า student นะครับ ตรงนี้นะครับ ไฟล์นี้นะครับ โอเคนะครับ จะเห็นตรงนี้นะครับ อ่า ใน data target นะครับ ก็คือต่อมาจากเลยนะครับผม ก็คือเราประกาศเรียบร้อยแล้วก็มาวางตรงนี้เลย โอเคครับ แล้วก็กด save นะครับ เรากด save เสร็จแล้วเรามาลอง refresh ดูครับผมว่าเราคลิกปุ่ม edit อ่า มันจะมาหรือเปล่า อ่า ยังไม่มานะครับ พอคลิกปุ่ม edit แสดงว่าข้อมูลยังไม่ลงมานะครับผม เราไปเช็คนะครับว่าเราผิดตรงไหนหรือเปล่านะครับ อ่า edit student นะครับ อ่า ตรงนี้ อ๋อ โอเคครับ ผมขออภัยครับ ผมไปทำผิดนะครับ ก็คือผมไปทำในไฟล์ form add model นะครับ อ่า เรากด copy ตรงนี้มาแล้วก็ลบออกนะครับผม ไอ ดี ให้มันยังอยู่ add student เหมือนเดิม แต่ไฟล์นี้ผมทำผิดนะครับ ก็จริงๆแล้วเราต้องทำในไฟล์ที่ชื่อว่า อ่า form edit model นะครับ ก็คือใน ไอ ดี edit student แล้วก็ ต่อจาก edit student ก็มาใส่ echo ตรงนี้ก็คือเป็น student ไอ ดี นะครับต้องขออภัยนะครับ เมื่อกี้ใส่ผิดไฟล์ไปนิดนึงครับผม โอเคครับผมอ่า insert action เราจะไม่ไปยุ่งกับมัน เราจะยุ่งแค่ไฟล์ student กับ form edit model นะครับ โอเคครับ เรามาลอง refresh ระบบดู อ่า พอกดนะครับ กดคลิก edit นะครับ ข้อมูลมันจะเด้งลงมา อ่า หน้าฟอร์ม edit นะครับ ก็มีการแก้ไขข้อมูลนักศึกษาที่เราได้แก้ไปนะครับ แต่ข้อมูลมันยังไม่โชว์ใน อ่า input ที่เป็นในฟอร์มนะครับผม อ่า เดี๋ยวเราผมจะมาทำต่อนะครับ ก็มาที่ไฟล์ form edit model เหมือนเดิมนะครับ เราจะมีการประกาศ อ่า ข้างในนะครับ เป็น value นะครับ value ข้างในเราจะเอามาวางใส่ได้เลย คือที่ผมได้ก๊อปไว้นั่นคือตัว echo row student นะครับ เราต้องทำเหมือนกันนะครับ ให้มันตรงกับ name นะครับ name อันนี้เป็นรหัสนิสิตก็คือ student ไอ ดี ข้างในก็ต้องเป็น student ไอ ดี แล้วก็ทำแบบนี้ให้ครบทุกอันเลยนะครับผม อ่า กด copy มาแล้วก็มาวางนะครับผม แล้วก็มาวาง โอเคครับผม พอวางเสร็จแล้วให้ทุกคนเอา name นะครับ ไปใส่ใน echo ให้ตรงนะครับผม โอเค แล้วกด save นะครับ เรามาลอง refresh ระบบดู พอผมกดแก้ไข ไอ ดี ที่หนึ่งนะครับ อ่า ข้อมูลไม่มานะครับผม เดี๋ยวผมเช็คก่อนว่าผิดตรงไหน อ่า อย่าลืมนะครับ ปิดเครื่องหมาย single อ่า semicolon ด้วยนะครับผม อ่า เรายังไม่ได้ปิดเครื่องหมาย semicolon กันเลย โอเค กด save นะครับ แล้วก็ไปเช็คใน student ด้วยนะครับ ว่าผมปิดหรือยัง อ่า ตรงนี้นะครับ อย่าลืมปิดด้วยนะครับ โอเคครับ ต่อมาอย่าลืมตรง อ่า button นะครับ ตรงนี้นะครับ ข้างใน button ก็จะมี type ด้วยนะครับ เป็น อ่า button type แล้วก็ button ให้เขานะครับผม แล้วก็กด save ไปนะครับ อ่า เรามาลอง refresh ดูนะครับ ว่าข้อมูลมันจะกดปุ่มได้เหมือนเดิมไหม โอเคครับผม ก็ข้อมูลก็จะเด้งลงมาแบบนี้นะครับ ก็เรามาเช็คว่าเราคลิก ไอ ดี ที่หนึ่งกับ ไอ ดี ที่สาม ถ้า ไอ ดี ที่สาม ตรง โอเคครับผม แล้วก็ต่อมานะครับ ให้ทุกคนมาแก้ในฟอร์มนะครับ input นะครับ อาจจะมีคำว่า type password นะครับ ตรงนี้ รหัสผ่านนิสิตนะครับ ให้ทุกคนทำเป็น text ก็ได้นะครับ เพราะว่าเราจะได้รู้เวลาเราแก้ไขว่ารหัสผ่านเราคืออะไรอันเดิมนะครับ พอกด refresh นะครับผม อ่า ตรงนี้มันจะมี อ่า บอกว่า โอเค รหัสผ่าน หนึ่ง สอง สาม นะครับ ตรงนี้ โอเคครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนการทำฟอร์มแก้ไขข้อมูลของนิสิตเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะครับผม ครับ สวัสดีครับ